ครูอะไรทำงาน
อ่ะ Good morning again ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย Welcome to Thai class นะคะอ่าอยู่
หิวค่ะหิว
ต่อกันสองชั่วโมงเลย อ่ะชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นวิชาภาษาไทยซึ่งเราจะทำใบงานนะคะ
หิว
เกี่ยวกับคำไทยแท้
คำ
ทำไมต้องมีคำไทยแท้ เพราะอะไร
เพราะว่ามีคำจีนกับคำอังกฤษมาปน
ใช่แล้วเพราะว่ามีภาษาจากเอ่อประเทศอื่นนะคะที่เรานำมาใช้ในประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นในประเทศไทยของเราจะมีคำที่เอ่อเป็นภาษาจีน เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคำไทยแท้นะคะอ่ะคำที่อยู่ในภาษาจีนมีคำว่าอะไรบ้าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างสิสักสองสามคำก๋วยเตี๋ยวอะไรอีกคะ
ก๋วยเตี๋ยว เก้าอี้
เก้าอี้ อะไรอีกสักหนึ่งคำ
ฮัลโหลฮัลโหลเปล่า
ฮัลโหลอ่ะก็จะเป็นคำจีนที่อยู่ในภาษาไทย ต่อไปคำที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ในภาษาไทย
เลิศ
ฟุตบอล
ฟุตบอล อะไรอีกคะ
เสา
พยาง
หา
โอเค
ทีวี
ทีวี
หิว
อะไรอีก
เลิศ
ใช่หรือเปล่า เอามีคำว่าอะไรบ้าง ดูในใบงานซิเผื่อนักเรียนจะคุ้น
ว่า perfect คอมพิวเตอร์
เออคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นคำที่เออเป็นคำภาษาอังกฤษที่อยู่ในภาษาไทย เอาต่อไปเราก็จะมาดูว่า อะไรที่เป็นคำไทยแท้
เสาเสือหนูจำได้
อ่าหนูจำได้หนูเก่งมากเอาคำที่อยู่ในภาษาไทยนะคะคำไทยแท้
ที่จำ
ให้นักเรียนระบายสี เห็นไหมคะว่าคือรูปอะไร
ที่เท่าไหร่คะ
หน้าที่เจ็ดค่ะ
ที่เปิดสามสอง
แอปเปิลของเขาสีแดงแอปเปิลของเราจะสีฟ้า
อ้าว คือแอปเปิล
แอปเปิลสีส้มไม่มันกินได้ด้วยเหรอ
เรามาดูนะคะว่าอะไรที่เป็นคำไทยแท้บ้างนะคะ
มีเสาเสือเชอแล้วก็หิวมะม่วง
อ่ามี คำว่าเสานะคะ เป็นคำไทยแท้ เสือ
หิวมะ
มะม่วงนะคะ หิว สะดือ
สลือ
เออ จาน กบ ร้องนะคะ เดือน เคียว
เคี้ยว
เคียว เคียวเกี่ยวข้าวอ่ะลูก
อ๋อเคย
เคี้ยวในเกม Free Fire โอ้ย
แต่เพราะว่าเมฆก็ไม่ใช่ของไทยเหรอเนี่ย จานก็ไม่ใช่ของไทยบรรทัดก็ไม่ใช่ของไทยพยางค์ก็ไม่ใช่ของไทยอีกโอ้โห
อ่ะซึ่ง
อะไร
คำที่ใช้ในภาษาไทย
ซึ่งหนูจำได้
ก็จะมีอะไรบ้างภาษาเขมรใช่ไหมภาษาเขมรภาษาจีนภาษาอังกฤษที่ ใช้อยู่ในภาษาไทยนะคะ
เออแค่
แค่
อ่ะเสา เสานี้ก็คือเสาอะไรเสาบ้านเสาเอ่อ สิ่งปลูกสร้างต่างๆแต่ถ้าเป็นเสาที่มีรอเรือการัน
เสา เสาไฟฟ้า เสาไฟ
ก็คือก็คืออะไรวันเสาร์นั่นเองนะคะ อ่ะให้นักเรียนระบายสีค่ะ
เชื่อแอปเปิลหนูจะเป็นสีส้ม
แอปเปิลเป็น
ส่วนแอปเปิลของหนูก็จะเป็นสีฟ้า
Teacher คะให้ระบายสีไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่อ๋อลืมเข้าไปรับป หก
อ๋อ โอ้ย
ถอนหายใจทีนึงโลกจะระเบิด
เราจะ เราจะย้ายโรงเรียน
โอ้ยเขาจะไหนเนี่ย
เนาะอีเนาะ
ดีกว่ามันระบายง่ายมากเลย
ค่ะ
Teacher หนูเผลอระบายผิด
ระบายอะไรผิด
หนู
เย้
หนูระบายเพลินไงแล้วก็พูดไปด้วยหนูก็เลยเผลอไประบายคำว่าฟุตบอล
นั่น
เย้
ฟุตบอลเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วทำไมไม่ขีดสีเอาไว้อะ เชอเลื่อนขึ้น ทำไมพวกเธอไม่ขีดสีเอาไว้อ่ะแล้วก็ระบาย
ก็ขีดไว้แต่ว่าแบบมันระบายเพลินไง
ขีดไว้แต่ระบายเพลิน
โอ้ ทำไมอินเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอามา ทำไมคำพูดเธอ
วันนี้พาขวัญเป็นอะไรอ่ะ
แบบ คำพูดมันดูเจ็บใจมากเลยทำไมอินเป็นแบบนี้
วันนี้พาขวัญเป็นอะไรอ่ะว่าเพื่อนตลอดเลยอ่ะ
หนูยังไม่ได้ว่าเพื่อนเลย
แล้ว มีอะไรต้อง จิตใจที่อยู่กับเนื้อกับตัว
ถึงถึงพาขวัญจะปิดกล้องแต่รู้ได้เลยว่าสีหน้าพาขวัญมันจะเป็นยังไง
เออ
อะไรอ่ะ
ขวัญรูปโปรไฟล์ของเธอเธอวาดสวยดีนะ
เออเร็วๆลูกเร็วๆรีบทำ
พี่ชอบหนูเสร็จแล้ว เขียนชื่อก่อน เสร็จอ่ะเกือบเอาสีเกือบเอา ทำไมเราถึงทำสวยขนาด
ดอกนี้ไม่แยกแม่ร่วม
มา
ใจกับหนู
เฮ้ย
ตก
อะไรลูกอะไร
ก่อน ทับศัพท์ จบ
ว่า
ทำไปแล้วอ่ะ
ฮะ
เต็มเต็ม
รถเมล์คอมพิวเตอร์
เชื่อคะ
ว่า
คำทับศัพท์คืออะไรเธอ
คำทับศัพท์ก็อย่างเช่นคำคำศัพท์ภาษาอังกฤษแต่เราเอามาพูดพูดในภาษาไทยของเราอย่างเช่น เอ่อฟุตบอล ฟุตบอลภาษาอังกฤษก็คือฟุตบอลใช่ไหมแต่เราก็มาเรียกเป็นฟุตบอล เรามาเรียกว่าลูกลูกกลมๆไหม
ไม่
ไม่เราเรียกว่าฟุตบอลอ่ะอันเนี้ยเรียกว่าคำทับศัพท์อย่างเช่นอะไรอีกนะ คอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษก็คือคอมพิวเตอร์
แต่
ตอนเราพูดเราพูดออกไปก็คือคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
แต่
เรียกว่าคำทับศัพท์ มีอะไรอีกพี่เชื่อว่าที่เชื่อเป็นหวัดแน่เลยอะ
รถเมล์
ทั้งไอทั้งจามแล้วเนี่ย
เธอเป็น
รถเมล์เธอรถเมล์
อ่ารถเมล์ รถบัสบัสนะคะ
แท็กซี่
ใช่แท็กซี่คำทับศัพท์
สแต็ก
ใช่
หล่นหมด อะไรหล่น
ทำไมไม่ชอบ ขนมปัง
คะ
ขนมบง ขนมปัง แกแอบเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมขนมปัง
อ่าคุณน้ำอิงส่งแล้วแอปเปิลสีฟ้า
อ่าโทษนะ เรื่องขนมปังที่กรอบแล้ว
แอปเปิลอาบยาพิษนะคะสีฟ้า
เรื่อง
เออ เออ แอปเปิ้ลเฉยๆ
แอปเปิลสีฟ้านะคะแอปเปิลอาบยาพิษ
แต่ ยังไม่ได้ นี่หนูกำลังจะส่ง teacher
ชื่อหนูดูแล้วหนูดูอีกใน
อะไรส่งมา
story ของพิต้า
อ่ะใครยังไม่เสร็จไหม
เชื่อคะหนูไม่ทันบรรทัดข้างบนสุดอะค่ะ บรรทัดข้างบนสุดคือไงไหนเป็น เสากับเสือ แม้แต่เก้าอี้
เนี่ยภาคส่งแล้วระบายสีได้ขี้เหร่มาก
เออ
ใบไม้สีแดง
ส่งแล้ว
ต้าต้าก็เห็นมีคนหนึ่งรับหมา
อุ้ย
ไปเลี้ยงไว้
เด็กๆเด็กๆคิดจะระบายใบไม้สีเขียวกันบ้างไหมลูก
หนูระบายทั้งแอปเปิลทั้งใบไม้เป็นสีเนี้ยค่ะ
ไม่ค่ะ
teacher แต่มันก็เป็นแอปเปิลเขียว
เออทำไมหนูไม่ ทำไมหนูไม่ระบายสีเขียวใบไม้หน่อยลูกปห้าระบายสีนะนี่ฮะระบายสีได้สวยงามมากเลยไม่มีอะไรที่เหมือนจริงเลย
มันเป็นทักษะของเด็กห้องนี้ค่ะใช่ค่ะจินตนาการ
ทักษะขี้เกียจนะสีเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เชื่อคะแต่ว่าของหนูก็เป็นแอปเปิลเขียวแล้วนะคะ
เขียวไปหมด
แล้วก็แล้วมันก็
ของให้
แล้วมันก็มีแอปเปิลเขียวด้วยอ่ะ
เออเขียวไปหมด
เรียบร้อยเขาไม่มีสมาธิถ่ายรูป
อ่ะ
สมาธิถ่ายรูป
ต่อไปนะคะ
ขอถ่ายรูปก่อนรูปหนึ่ง ด้วย เขาไม่มีสมาธิถ่ายรูปเลย
หน้าที่ เจ็ดเสร็จแล้วหน้าที่แปด
ไหน
คำภาษาอังกฤษในภาษาไทยให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากคำอ่านที่กำหนดนะคะแล้วแต่งประโยคให้ถูกต้องในข้อหนึ่งอ่าคำทับศัพท์นะคะนักเรียนเห็นไหมคะเขาเขียนว่าอะไรฟุตบอลใช่ไหมเราก็เอามาเขียนเขียนว่าอะไรคะ
ฟุตบอล
ฟุตบอลอ่าแบบนี้นะคะฟุตบอลแล้วก็แต่งประโยคนะคะต่อไปสแตมสแตมเขียนให้ถูกต้อง
สระแอ
ระบายสี
ตอเต่า
สระแอนะคะสอเสือตอเต่าอ่าสระแอเป็นปอปลาสระแอสอเสือตอเต่ามอม้าแล้วก็อะไรเอ่ยอะไรกาลันปอปลากาลันนะคะสแตมต่อไปแท็กซี่เขียนทับศัพท์ได้ว่าอย่างไรฮะก็คือแท็กซี่เลยนะคะ
แท็กซี่แล้วนึกถึงพี่แท็กซี่
ต่อไปอะไรเอ่ยรถเมล์
รถมียอยักษ์สไลด์
รถเมล์
อะไรกาลัน
ยอยักษ์
no ลอลิงกาลันค่ะ
ฮะ
อ่ะต่อไปคอมพิวเตอร์
ก็เขียนแบบนี้เลย
ก็เขียนแบบนี้เลย
ฉัน
แซมแซมนึกถึงแซมอภิวัตเลย
โอ้
แซม
ใครวะจะแต่ไม่รู้
ไม่รู้จักอ่ะ
เอ้า
วะ เพื่อใครถามหน่อย
อืม
ใคร
เออเป็นนักร้อง
เออ
ที่ร้องเพลงเดียวที่คุณไม่ชอบ
คิมเนี่ยเยอะ
ขวัญขวัญ
เราร้องที่ชอบ
ขวัญขวัญเห็น
คอมพิวเตอร์
เด็ก
อ่ะเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้แต่งประโยค
เลิกคะรูปเด็กข้างล่างให้ระบายสีไหมคะ
ระบายค่ะลูก
ที่เตะฟุตบอลอยู่ในสนาม ที่สวยแน่ๆ
อะไรนะคะ
สวยแน่ๆ
แต่ประโยค
สวย
ฟุตบอลเราจะแต่งประโยคว่ายังไง
ฟุตบอล
ฉันไม่ชอบฟุตบอล
ในสนาม
และกีฬาที่เกี่ยวกับฟุตบอล
เดี๋ยวสิ
อันนี้มาเรียงค่ะความด้วยฉันไม่ชอบฟุตบอลอย่างเดียวแหละ
เออ ฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอลแบบนี้ก็ได้นะคะ
อะไร
ชอบเล่นฟุตบอล แต่เขาก็ไม่ชอบมันจริงๆนะ คนทุกครั้งที่เขาไปนั่งตรงที่เขาเตะฟุตบอลทีไรไม่มีตอนไหนที่เขาจะไม่โดนฟุตบอลอัดหน้าเลย เขาก็เลยไม่ชอบ
คุณคุณสู้เขาไม่ได้
ก่อนทำไมล่ะ
เขาอ่ะ เขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงไหนก็โดนฟุตบอลอัดหน้านะแต่เขายืนอยู่เฉยๆอ่ะมันมีคนมาอัดหน้าเขาแบบเต็มๆเลยอะ
แล้ว มันเล่นยากแล้วเป็นอะไรที่ เขาเล่นแพ้
ไม่ได้เล่น
แต่ง
ด้วย
ยาก
ประโยค teacher ขอไม่แต่งให้ดูนะคะ ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคเองนะคะ ในประโยคจะมีอะไรบ้าง
แต่นี่
มีประธานใช่ไหม มีกริยาและก็มีกรรม นะคะ แล้วก็มีส่วนขยาย ส่วนขยายจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ แต่ ก็ต้อง อย่างน้อยต้องเป็นประโยคสองส่วนก็คือต้องมีประธานแล้วก็ อะไรเอ่ย กริยานะคะ <coughs> ว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาทำเกี๊ยวแฮมชีสทำไหม
รู้ทำเถอะ
ไหน
โอ้
อยากทำไหม
อยากค่ะ
มีเกี๊ยวแผ่นเกี๊ยว มีแผ่นเกี๊ยวนะคะ มีแฮมแล้วก็มีชีส โอ้ชีสหาซื้อยากอีกไม่เอา
เอาอะไรง่ายๆหน่อย
เอาเกี๊ยว
ในเซเว่นก็มีไม่ใช่เหรอคะชีสในเซเว่นก็มี
เกี๊ยวห่อไหม
เกี๊ยวห่อค่ะ
เนาะ ก็จะเป็นไส้กรอกห่อ ไส้กรอกห่อไข่นกกระทาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ดีไหม
คิดเลยไหมคะ
สัปดาห์หน้า
ไม่บอก
สัปดาห์หน้าเรามีเรียนการงานด้วยกันก็คือวันอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็คือวันนี้พฤหัสใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เหรอ
เราจะทำวันไหนอ่ะ
วันพฤหัสหน้าค่ะ ชั่วโมงการงานตอนบ่าย คาบไหนเอ่ย คาบ คาบบ่ายอ่ะ คาบบ่าย บ่าย คาบแรกคาบสองนี่แหละ
ทำตอนเที่ยงก็ได้นะเธอ
ไม่ได้ เพราะว่าก่อนพักเที่ยงคุณไม่ได้เรียนกับ teacher ไม่ใช่เหรอ
เดินแรก
อาทิตย์พฤหัสนะนะ
พฤหัสคาบบ่าย
ได้ทำข้ามบ่ายด้วย
โอ้ยคันดู
ที่ปหกนัดทำพุดดิ้งเนี่ยจะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำไหม
แอป
พุดดิ้งเหรอ
ใช่
มันเป็นอะไรที่ฮิตใน TikTok มากเลยนะ
เออ นั่นแหละ teacher ก็เลยอยากรู้ว่าทำออกมาแล้วจะเหมือนใน TikTok ไหม
ไม่เหมือน
แต่ใน TikTok เขาก็มีเหมือนจะมีแบบขนมแบบใหม่ เริ่มเริ่มมีขนมแบบใหม่มาแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ลืม
อ้าว
ลืมเห็นอยู่
teacher จะได้เห็นอะไรที่มัน
เดี๋ยว
oh my god
ขนมแบบใหม่นี่คือยังไงล่ะคะหนูไม่ได้เล่น TikTok ถ้าหนูไม่รู้ว่าขนมแบบใหม่เนี่ยมันยังไง
อ๋อ
แบบใหม่ไงแบบใหม่แบบใหม่
หนูเคยโหลด TikTok มาเล่น
ขนมแบบไหน
แล้วพอเลื่อน
เอาแต่งประโยคเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แต่ง เสร็จแล้วมีใครยังแต่งประโยคไม่เสร็จไหมคะ
เออแล้วสองข้อ
กำลังระบายสี
มีใครยังแต่งประโยคไม่เสร็จไหมเอาบอกมาคนละประโยคซิว่าเราจะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไรดีเอาอันแรกก่อนคุณน้ำอิง
ปุ๊บที่เตะฟุตบอลในสนาม
พี่เตะ
นะ
อุ้ย
ฟุตบอล
คุณลอกเขาอ่ะคุณลอก
คุณก็ลอกเขาเหมือนกัน
แต่คุณไม่
ในสนาม
ไม่
เอาไม่ต้องเถียงกันเหมือนกันได้หมด ใจตรงกันต่อไปสแตมคุณขวาเอ้ยไม่ใช่ คุณขิม
แม่ชอบสะสมแสตมป์
แม่ชอบสะสมสแตมคุณขวัญแท็กซี่
ฉันนั่งแท็กซี่ไปสยาม
ฉันนั่งแท็กซี่ไปสยาม
โอ้พ่อคอยจะเป็นสยามแล้ว
บ๊ายบายนะ
<laughs> รถเมล์ค่ะคุณออม
แม่นั่งรถเมล์เป็นครั้งแรก
ไม่ใช่
ฉันนั่งรถเมล์ไปโรงเรียน
เออ เขารู้ว่าเขาเป็น วันนั่งรถเมล์ไปหาแม่
อ่าขวัญนั่งรถ
ประโยคออก
รถเมล์
เราไปพาคนได้ไงวะ
ไป หาแม่ ต่อไปคุณ ขนมปังคอมพิวเตอร์ค่ะ
ที่เล่นเกมในคอมพิวเตอร์
ที่เล่นเกมในคอมพิวเตอร์เหรอ
เล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่เล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่เล่นเกมในคอมพิวเตอร์
ใช้คอมพิวเตอร์ทำงาน ใช้คอมพิวเตอร์ทำงาน
พี่แทนเล่นใช่ไหม ฝนตกแรง ไม่ได้ยินเสียงเลย
ค่อยระบายสีอย่าง
อ่ะเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียน เขียนคำทับศัพท์แล้วก็เขียนประโยคให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วระบายสีให้เรียบร้อย เป็นยังไงภาษาไทยเราเสร็จหรือยัง เสร็จครบทุกหน้าหรือยังคะ โอเค นะคะ คุณน้ำอิงคุณพาขวัญส่งแล้วนะคะอ่าเดี๋ยว teacher หยุดบันทึกวิดีโอก่อนเสียงฝนมันดังมากนะคะ